สัวกินเจ้าว่าสิซ้ำใด เอออันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย เมษายนไก่ไปแล้วพฤษภาผัดมาต่อ ฝนตกลงจากจากจนใบยากับปงมา พวกชาวนาก็เตรียมไว้มีทั้งไถกับขาดฟันเสียกไว้ที่ไถดันเจ้าหุดน้ำฟังเสียงจ้าคนเท่าสูเอ้ยหอดมืออื่นพ่อเท่าจำบอกลูกบ้านที่ผ้าเลี้ยงเจ้าปูตามให้สู้หาเตรียมไว้เฮือนละตัวเด้อไก่ เบิ่งข้างไก่ขันมันสั้นทีลีปีนี้ที่บ่ดี ขั้นปีใดข้างไก่โค้งขึ้นยาวยาวคือเกี่ยวพอเท่าจำบอกไว้ปีนั้นจังสิดี มาเต็มทีแต่ผู้หน้าไก่บ้านผัวเมียเดียวเลี้ยงลูก ตื่นขึ้นมาผัวไปก่อนไปไถหน้าขาดไว้ถาพ่อใดจักเถิงงาน แม่บักหำอยู่บ้านกับเฝ้าตื่นคือกัน เดี๋ยวมาฟื้นมาดังไฟเป่าคูทั้งคู่เสียงมีไฟควนกลุ่มในครัวลูกหอมหอมกระบองกอมเคี้ยวใบเอาน้ำเจ้าใส่มวยน้ำหัวแล้วเอาเข้ามามาสาวสองมือจับหวดมาสุกหมอบเสียงลูกอ่อแอให้ไว้ไว้กวยลูกเนี่ยพ่อลูกหลับแม่กับเฝ้าหาถ้วยละพ้องจองตักปลาแดกใส่ถ้วยเอาเกลือตื้มแถมน้ำสิไก่ไปหน้าแซ่พอบักหำไปแล้วเสียงเงี้ยนไก่แซวแซวกะเป้าตื่นเอินใส่กันแล้วพองเบา โอทางเอา พวงอาเฮียม พวงอาเฮียม เอ้ยนอ ละนา อาบานีบานเย็นสีวงศา
สดสวดนะเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆเสียงตบมือเด้อพี่น้องเด้อ
คุณค่ะ
บานเย็นสีวงศาล่ำคือแม่หวีแต่บ่ลูกข้อหอนบ่คือกันฟังบานนี้ไปไง โอ้ โอ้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 
ป้า ป่านแก้แผ่นเอาหลด
โอ้ยฝ่าเอ้ยฟ้าห้องลาย บานเย็นนางมาเสียดายสู่เก่าสู่ไม่มีบ่แพ้คนสั่งนอ เฮ้อ ว่าเที่ยวลำ
พูดนะ
ว่าเที่ยวลำโอ้ยโอ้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  เฮ้ยนอ สวดๆให้บานเย็นนะพี่น้อง
สดสวดจ้า
เสียงอยู่ใสเสียงเอาไม้ไทยจะก่อนกันนะ ไม้ไทยวงเวียนชีวิตพี่น้องไปล่ำบ้านไหนข้าเจ้ากะขอ นี่คือไหมไทย ความอุกใจทวีการ
สวดเนี่ยจ้า
ชีวิตของบุญจันทร์ ได้ลงโอกนั่งกอดเขา โอ้ยนับตั้งแต่ภาษา ลักหนีออกจากบ้านประมาณได้สิบกว่าปี มาลักหลบซ่อนดี อยู่หลายที่หลายสถานแถวเมืองการเมืองระยอง กับผ่านมาพอแห้งแล้ว สายกบินสายแก้วป่ากินเคยดินขวา มา ซ่อนศพหลบตัวหาทำงานรับจ้าง ทางมนปนดิน จนชีวิตแทบสิสิ้น มาดินขัวแสวงหาจนตกมาอยู่เมืองกรุงฝ่ายก่อทม พี
ปาดมาไปไกลแท้
มาอยู่วงดนตรีคิดจะเป็นหมอลองผัดได้ขนตั้งแต่ของ บ่ได้ลองจากเพีย เสียงอีสานกับบ่เชีย แม่นกน้อยเพิ่นบ่จางนายห่างกับบ่สุน จนตกมาอยู่ไทยปลายด้านซ่านกุงป้าหรือลุงให้ลองชิดไตตองดูบาน หมดหนทางจนใดได้ตัดใจพ่อพล ผ่าน ส่งเมียไปทำงานห้องอาหารเป็นนักลอง เจ้าของห้องผัดหลักเมีย ตัวก็เป็นรอยเปีย เมีย บ่เลี้ยเห็นข้าวจำเป็นอัตตขัดผัดลักไปมีสู่ แสนอดสู่ทนกันได้แต่นางกัดฟันน้ำตาย้อยอ่อยลูกอ่อน ลูกพ่อเอ้ยกินน้ำไปสากอน ลูกอย่าวอนลูกอย่าห้อง พ่อขอร้องอย่าแอววอน ลูกพ่อเออ
โอ้ยไหมไทยโดยตรง
ขอบคุณไหมไทยพี่น้องเอ้ยเอา ยกหน้าจังฟังมู ไม่ไม่เอายกนี่มอบไม่ให้อรสา
ค่ะ
เออนี่เอาฟังก่อนแล้วนะ
อ่ะหมอแค้นข่อยอยู่ใส่บานนี่
ขอบคุณเสียงตบมือด้วยครับเด้อ
พ่อแม่นหลบหรอบ่
มีหอดหนังตะลุงมาเด้อขันจากเบิ้งอ่ะ
<laughs> หมอแค้นข่อยไปใช้อ้าย
มาเด้อหมอแค้นเอ้ย ผ้าขี้โผมาบ่ไหวมั่ง
ฟิง อ่ะสวดสวดให้อาจารย์พอปรีชา ฟ้าทะลุพี่น้องเนาะนะคะ หนาวบ่คะ หนาวเนาะอันหนาวมากจังสีแห้งปวดได้น้ำหัวเขาน้ำคอ